จะบอกคุณผู้ชมว่าเพราะว่าภาพนี้แหละครับเป็นเหตุที่เราจะต้องเชิญอาจารย์พิเชษฐ์มาคุยกันในช่วงของความสวยอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนนะก่อนก่อนที่จะให้อาจารย์พิเชษฐ์คุย ขอกล้องจับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อยากให้ต้นเนี่ยชี้ใต้ตาสองข้างเพื่อให้ผู้ชมสังเกตเอาเลยเอาเลยนี่นะ
อ่ะมา โอ้โห อ่านี่ นี่นี่คือซีกปกตินะฮะ
อ่ะ อ่ะ
อ่าส่วนที่นิ้วนิ้วชี้นี่เห็นถุงใต้ตาไหมฮะอ่า
เห็น เห็นริ้วรอย
อ่าส่วนอีกข้างหนึ่งนี่เพียงแค่ห้านาที
ริ้วรอยก็หายไป
แล้วดูใต้ตาเออเอาตรงนี้อีกผิวตรงนี้อีกอันหนึ่งร่องแก้มตรงบริเวณ
เหมือนคนหน้าเบี้ยวเลยเพราะอีกข้างหนึ่งย้อยอีกข้างหนึ่งกระชับน่าเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
อ่า กระชับ อ่า
ดูดวงตาที่ยกขึ้น
นี่เห็นไหมฮะ
อ่าแล้วก็ดวงตาด้านที่ไม่ได้ใช้เนี่ย มันจะลงอย่างนี้
อืม
แต่ข้างนี้มันจะกระโดดขึ้นอย่างนี้อ่าเห็นไหม
อือหือ อ่า โอ้โหสารพัดเลย
อ่ะงั้นเรามาคุยกัน
เดี๋ยวมาชี้จุดให้อีกที
เรามาคุยกันอาจารย์ขาผลิตภัณฑ์อันนี้คืออะไรคะ
ตัวหนึ่งก็เป็นเซรั่ม
ไหนฮะไหนฮะอ่า
อ่า
นะฮะ
อันไหน
ตัวสีเงินก็จะเป็นเซรั่ม
อ่าฮะ
อือหือ
ส่วนตัวสีทองก็จะเป็นครีม
อ๋อ
อ๋อถ้าตามปกติอ่านี่เป็นผู้เชี่ยวชาญ
อ่าฮะ
ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเมื่อไหร่มีครีมกับเซรั่มเซรั่มจะต้องลงที่หน้าเราก่อนครีมเสมอ
ถูกต้องครับ
อืม
อ่ามันเป็นตัวที่เราจะต้องเอาลงไปเนี่ยกระชับผิว
อือหือ
ครับ
นี่เวลาลงเซรั่มเสร็จแล้วเนี่ยลูบจนกระทั่งมันหมดไปเนี่ยนะคะ
ครับ
ครับ
ไว้สักสองนาทีนะคะ
ครับ
แล้วตามด้วย
เอามือทั้งเนี้ยเอามือทั้งเนี้ย
อ่าครับ
จะรู้สึกในความตึง
อ๋
ครับ
ชัดเจนมากอันนี้
ใช่
อ
ขอยืนยัน
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือประเภทของเซรั่ม
ใช่
อืม
แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ชโลมเพื่อให้เกิด moisturizing อ่า
อ่าถูกต้อง
อ่าด้วยครีม
ครับ
กระชับแล้วชุ่ม
ครับอืม
โอ้โหอ่ะ
ต้องกระชับก่อนชุ่ม
จริงๆแล้วประเด็นของการที่ทำให้ผิวหนังชุบชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันมีอยู่ สามสี่ ประการด้วยกันใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ โดยทั่วไปนะครับผิวหนังของเรามันจะมีปัญหาอยู่สามประการ
ครับ
นะครับปัญหาที่หนึ่ง ผิวแห้งมีเส้นริ้ว แล้วก็ร่วงโรยดูร่วงโรย
อ่าฮะ
เมื่อร่วงโรยก็ขาดความเปล่งปลั่ง
อ่า
อันนี้คือปัญหาแรก
อืม
ปัญหาที่สองครับ ริ้วรอย
อืม
คราวนี้ร่องลึก
ล่องลึกอย่างเงี้ยอ่ะล่องน้ำหมากเนี่ย
อ่าครับ อ่าแล้วก็ไม่กระชับ
เออ ไม่กระชับก็คือ
เนี่ยห้อยย้อย
งองตองแต่งอะ
ย้อยย้อยย้อย
ครับแล้วประเภทที่สามอ่าประเภทที่สามผิวไม่เนียน
แรงโน้มถ่วงดึงลง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเหมือนคล้ายๆคนที่มีรูขุมขนกว้างและเป็น
อ๋อ
อ่า
อ่
เป็นเหมือน
ครับ
า
กับคนหน้ากร้านแดดกร้านลม
ครับแล้วสีผิวก็ไม่สม่ำเสมอ
อ๋อ
นะครับก็ทำให้ดูไม่หน้าศัพท์ก็บอกว่าหน้าดูไม่กระจ่างใส
อืมคือถ้าผิวเนียนซะสีสม่ำเสมอ
ก็ดูสดใส
ก็จะดูเปล่งปลั่งในอีกแบบหนึ่งอ่า
ครับ ครับ
Glowing glowing
อ่าดูไบรท์ขึ้นมาเลยนะอ่า
ครับ ครับ ทั้งทั้งสามประการเนี่ย เราก็ตั้งใจที่จะแก้ไข
ครับ
โดยการเอาสารสกัดจากธรรมชาติ
อืม
ใส่เข้าไปแล้วก็แก้ไขทั้งสามประการตรงนั้น
ครับ
นะครับเริ่มจากว่ามีริ้วรอยร่วงโรยขาดความเปล่งปลั่ง
สาเหตุเพราะอะไรฮะอาจารย์
เราก็ใส่ ความเหี่ยวความชราของผิวหนังนะครับจากวัยนะครับ
จากวัย อ่า
คือเวลาเราแก่แล้วน้ำน้อย
ครับ
แก่แล้วน้ำน้อย
ตามน้อย
จริงน้ำตามผิวหนังเนี่ยน้อย
ครับ แล้วก็ส่วนส่วนที่ว่าริ้วรอยร่องลึกขาดความกระชับส่วนใหญ่ก็เนื่องจากคอลลาเจนซึ่งหายไป
อ๋อ เออ
คอลลาเจน
แล้วก็ส่วนที่ผิวสีไม่เนียน
อืม
หรือว่ามีฝ้ามีจุดด่างดำ
ครับ
ก็เนื่องจากมีการสร้างเมลานินเกิดขึ้นในเรื่องของความแห้ง
ครับ
เราก็เอาสารธรรมชาติที่สามารถอุ้มน้ำ
อืม
ไว้กับผิวหน้า
อือฮึ
แล้วก็ให้ให้มันมีความสัมผัสของความชุ่มชื้น
อืม
เท่ากับอากาศเพราะฉะนั้นจะได้ไม่สูญเสียน้ำจากใบหน้าไปสู่อากาศ
ซึ่งตรงนี้บางคนไม่เชื่อนะมันอุ้มน้ำได้เป็นพันเท่าตัวนะจะบอกให้รู้ด้วย
เวลานั่งในห้องแอร์ อ่า ครับ ครับแล้วก็ส่วนส่วนที่ ริ้วรอยร่องลึกขาดความกระชับตัวนี้แหละคือปัญหาหลักของผิวเลยเพราะว่าผิวหนังของเราเนี่ยจะมีคอลลาเจนอยู่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุด
ครับ ครับ
คอลลาเจนก็เป็นโปรตีนของร่างกายซึ่งมี
ชนิดหนึ่ง
ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของร่างกายเนี่ยฮะอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ
อืม อืม
ไม่ว่าจะที่ข้อเข่าเส้น ผนังหลอดเลือดอะไรทั้งหลายพวกนี้เป็นคอลลาเจนหมดนะฮะ
อ่าฮะ ผิวหนังก็ต้องมี
ผิวหนังของเราเนี่ยคอลลาเจนมีสองประเภท
ครับ
คือประเภทที่หนึ่งและประเภทที่สาม
อืม
ผิวหนังของเราจะมีหนึ่ง
กับสาม
และสามนะครับ
อ่าฮะ
คือถ้าเป็นเด็ก
ครับ
คอลลาเจนจะสร้างขึ้นมาโดยใช้สร้างขึ้นมาเป็นคอลลาเจนชนิดที่สาม
อืม
จะเป็นทำให้ผิวดูเนียนนุ่ม
อืม
นะฮะดูเนียนดูอ่อนเยาว์นะครับ
อืม
แล้วถ้าหากว่าอายุมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งสิบกว่าไอการสร้างคอลลาเจนสามมันก็จะเริ่มลดลง
อืม จะถอยลง
จะถอยลงจะเป็นการสร้างคอลลาเจนชนิดที่หนึ่งแทน
อ่าฮะ
นะครับชนิดที่หนึ่งก็ทำให้ผิวหนังเราเนี่ยจะแข็งแรง
อืม
แต่ความความเยาว์วัยนะมันมันก็จะหายไปนะฮะมันจะหายไป
ย่อน
อืมอือฮึ
เพราะฉะนั้นผิวเด็กเนี่ยจะมีคอลลาเจนสาม
อืม อืม
มันจึงเนียน
มากกว่า ครับจึงเนียนนะครับทีนี้พอถึงอายุสักสามสิบห้าถึงสี่สิบ
ไม่เนียนละ
ทั้งคู่มันเริ่มจะไม่สร้างละ
เริ่มหายไปทั้งคู่เลย
เริ่มเริ่มค่อยๆหายไปละ
อ่าฮะ
เริ่มค่อยๆถูกทำลายละ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการทำก็คือต้องการสร้างทั้งคอลลาเจนชนิดที่หนึ่งและชนิดที่สามช่างชนิดที่สามก็เพื่อให้ผิวของเราเนียนดูเนียน
เหมือนเด็ก
เหมือนเด็กนะฮะ
อ่า
อ่อนเยาว์ดูอ่อนเยาว์ชนิดที่หนึ่งก็เพื่อให้ผิวของเรามีแข็งแรงมีความแข็งแรง
อ่า ความแข็งแรง
ครับทีนี้ ตอนที่เราอายุมาก ที่จะหายไปก่อนเพื่อนคือคอลลาเจนชนิดที่หนึ่งเพราะมันมีมากกว่า
อ่อนแอละ
อืม
อ้าวก็เลยจะดูเหี่ยวเลยคราวนี้เหี่ยวย่นละ
อืมฮึ อืม
เพราะฉะนั้นสร้างคอลลาเจนตัวตัวนี้สร้างคอลลาเจนที่หนึ่งปุ๊บมันจะเห็นผลเร็ว
อืมอืม
เร็วแต่ไอ้เรื่องเนียนเนี่ยมันเป็นคอลลาเจนชนิดที่สามมันไม่มากกว่าคอลลาเจนชนิดที่หนึ่งแต่จะก็จำเป็นต้องสร้างเหมือนกัน
ครับ อืม
ผลิตภัณฑ์ทั่วๆไปในตลาดนะฮะ
อ่าบอกมีคอลลาจงคอลลาเจนจากทะลงทะเลจากอะไรก็ตาม
อ่าครับ ครับ เเดิมทีก็จะมีการใส่คอลลาเจนเข้าไปในเนื้อเครื่องสำอาง
อ่า
ทีนี้คอลลาเจนมันเป็นโมเลกุลใหญ่นะอาจารย์
ครับ
มันจะซึมเข้าไป ใต้ผิวหนังเนี่ยผิวที่ชั้นผิวหนังเนี่ยมันยาก
ต่อให้เป็นนานงนาโนอะไรก็ไม่มีทาง
ก็ก็ยากถึงจะต้องมีเครื่องมือผลักคอลลาเจนอะไร
เออ ผลักเข้าไปอ่า
แต่ของเราบอกว่าไม่เอา
ครับ
นะฮะในเมื่อเรารู้ว่ามันมีการสร้างคอลลาเจนได้เองถ้าหากว่าเรามีสารธรรมชาติเนี่ยซึมเข้าไปในผิวหนังแล้วมันจะสามารถสร้างตรงนั้นได้
อืม คือมันไปกระตุ้นเซลล์ในร่างกายเราให้สร้างคอลลาเจนได้เอง
ครับ อ่า ครับครับเพราะนั้นก็เลยก็เลยมีสารประกอบที่เราสกัดมาจากธรรมชาติ
ครับ
ทำเองในห้องแลบนะครับสกัดออกมาแล้วให้มันซึมเข้าไปใต้ผิวหนัง
อืม ครับ
แล้วก็ไปสร้างคอลลาเจนตรงนั้น
อืม
ทีนี้คอลลาเจนที่สร้างตรงนี้มันทั้งหนึ่งและสามในเวลาเดียวกันในเวลาเดียวกัน
ในเวลาเดียวกัน
เพราะฉะนั้นหนึ่งไม่ต้องไปใช้อะไรผลักเลย
เออ
ทาเฉยๆมันซึมเข้าไป
อ่าฮะ
แล้วก็ยกกระชับได้เร็วมากๆครับแล้วแล้วกระบวนการนี้มันจะเห็นเร็วมากๆของคนที่อายุหกสิบแล้ว
เพราะฉะนั้นมันถึงรวดเร็ว อืม อืม
คอลลาเจนเริ่มสลายแล้ว
อืม
ไม่มีการสร้างเพิ่มใหม่แล้ว
อืม
น่าจะเหี่ยวย่นมากๆนะฮะพอเหี่ยวย่นมากๆเวลามีการสร้างคอลลาเจนของด้วยมันก็เห็นชัด
แสดงว่าอาจารย์กำลังจะบอกว่าสุภาพสตรีท่านนี้เนี่ย ใบหน้าครึ่งครึ่งซ้ายเนี่ย ใช้ทั้งเซรั่มและครีม
ใช่ครับ
เพียงแค่ห้านาที
ห้านาทีในห้านาทีเนี่ยอันนี้เป็นการเป็นนิทรรศการที่เขาแสดงให้คนดูจำนวนมากนะครับ
ครับ
ห้านาทีเขาใช้ลงเซรั่มสามรอบ
อืม
แล้วก็ตามด้วยครีมสามรอบ
อืม
แล้วก็นิดเดียวนะฮะ
ก็คือเป็นการสาธิตแหละ
ทาซึม อาหารสาธิตในห้านาทีครับ
แต่มันเห็นผลได้เลย
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะในฐานะผู้เป็นคนที่ดูแลหน้าตาตัวเอง บอกได้เลยว่าอาจารย์กำลังได้สิ่งหนึ่งที่ยากที่สุด
อืม
คือ
นะคะคือคนแก่เนี่ย หนังตาเนี่ยจะตก
อ่า
นะคะอันนี้ศัลยกรรมแก้ได้ง่ายมาก
ทำได้
นะคะ แล้วก็หน้าผากเนี่ย
หน้าผากรอยย่น
จะมีรอยย่นกับตรงนี้นะคะ
อ่าฮะ
อันนี้โบท็อกช่วยได้
อ่าก็ไปใช้อะไรก็ว่าไป
นะคะ อ่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ
ครับ
เราใช้คอลลาเจนเป็นฟิลเลอร์เข้าไปเลย
อืม
ฉีดเติม
นะคะอ่ะ
ทำได้
ส่วนเหนียงเนี่ยนะคะ
อืม
เราก็ตัด
เย็บยกกระชับ
แล้วก็เย็บเอาไว้ที่ตรงที่ตรงนี้ได้
อืม
นะคะ ไขมันที่เป็นถุงใต้ตา
ถุงใต้ตา
สามารถกรีดแล้วเอาไขมันออกได้
ออก
ทั้งหมดเหล่านี้ทำได้หมดเลย
ยกเว้น
นะคะด้วยศัลยกรรมแต่ต่อให้ใช้ศัลยกรรมอะไรก็ตามนะคะรอยย่นที่อยู่ใต้ตานี่แหละเป็นตัวที่เครื่องไม้เครื่องมือใดๆก็ทำไม่ได้
อืม อืม
นะฮะ
อืม
งั้นตอนนี้เนี่ยคนที่เขาพยายามทำกันก็คือใช้คำคิดเดียวกับของอาจารย์แต่มันจะเจ็บกว่าและแพงกว่า
ครับ
ก็คือเขาเอาเส้นไหมเข้าไป อยู่ในนี้
ร้อย อืม
เพื่อไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนอย่างที่อาจารย์พูด
อืม
แต่หนึ่งเจ็บสองแพง
ครับ
นะคะ
แต่อันนี้ไม่มีอันตรายไม่เสียเวลา
คือไม่เจ็บไม่แพงไง
แล้วก็ไม่อันตรายต่อต่อกระเป๋าสตางค์ด้วย
ไม่อันตราย ครับ
คือคือคือเราได้ส่วนอื่นด้วยคือจริงๆแล้วเราเราได้ส่วนอื่นด้วยแต่ว่าที่ที่ขอพูดส่วนนี้ก็เพราะว่าส่วนอื่นเนี่ยบางคนใช้วิธีการอื่น
ครับ
แต่วิธีการอื่นที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยทำอะไรตรงนี้ไม่ได้เลย
ครับ
แต่อีกส่วนหนึ่งที่ที่ที่อาจารย์พูดก็คือเรื่องของผิวด้วยนะ
แต่ด้วยประสบการณ์การใช้มามากมายแล้วเนี่ยบอกได้เลยตรงเนี้ย
อืม ครับ
ยังหาอะไรทำให้ไม่ได้
ครับ
แต่กำลังจะบอกว่ามันมหัศจรรย์ทั้ง ประสิทธิภาพที่เกิดขึ้นรวมทั้งระยะเวลาด้วย
รวดเร็วครับ
อันนี้หมายถึงว่าในกรณีนี้เนี่ย ผู้ชายผู้หญิงใช้ได้
ได้ครับ
อายุเท่าไหร่ก็ใช้ได้
ยิ่งอายุเยอะยิ่งดีใหญ่เพราะมันจะเห็นชัด
โอ้
ก็มีอะไร
เขาบอกไง
โอ
คน้เราถ้าตราบใดยังห่วงใยความงามของตนเอง
อืม
ยามนั้นแปลว่ายังไม่แก่
ครับ
ถ้าใครบอกว่าอุ้ยรูปทำน้ำทำไปมันไปเถอะอย่างเงี้
อืม โอ้โหนั่นแหละ
ครับ
ยเรียกว่าแก่แน่
เออ
ทีนี้สำหรับคนที่อายุน้อยอายุจะไม่ถึงสี่สิบก็ว่ายังไม่เหี่ยวหรอก
ครับ สาวๆอยากจะป้องกันได้ไหม
นะยังก็ ป้องกันได้
อืม
กันไว้ดีกว่าแก้
วิธีการ อ่าคืออย่างที่บอกคอลลาเจนมันสร้างขึ้นมา
ครับ
มันก็จะมีการทำลายอยู่ตลอดเวลา
อ่าฮะ
ถ้าหากคอลลาเจนไม่ทำลายมันจะกลายเป็นคอลลาเจนที่มีอายุแล้วมันจะไม่ค่อยดี
อืม
คอลลาเจนที่ดีที่จะทำให้ผิวหน้าของเรายาวก็จะเป็นคอลลาเจนที่สร้างใหม่
ครับ
เหมือนกับของเด็กๆนะครับ
มันก็หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนไปเรื่อย
ครับมันต้องหมุนเวียนไปเพราะฉะนั้นถ้าเรามีการมี balance ของคอลลาเจนที่สร้างและทำลาย
ครับ
ของเราผิวของเราก็จะอยู่อยู่ในสภาพที่ดีอยู่ตลอด
อืมอืม อือฮึ
ทีนี้ พอถึงจุดหนึ่ง เราเริ่มไม่สร้างคอลลาเจน แต่มีการทำลายอยู่ตลอดเวลา
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะหยุดการทำลาย
อืม
คอลลาเจนด้วย
อืม
มันก็จะดีมากๆผลิตภัณฑ์ที่เราใส่ที่เรามีอยู่ตัวเนี้ยมันมีสารธรรมชาติที่ไปหยุด
อืม
เอนไซม์ตัวหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเรียกว่า Matrix Metalloproteinase เป็นเอนไซม์ที่ไปสลาย matrix ของผิวหนัง
อือฮึ ครับ
matrix ของผิวหนังหมายถึงอะไรนะครับคือ matrix ของผิวหนังคือหมายถ้าผิวหนังเนี่ยนะฮะถ้าเราเอาเซลล์ของไฟโบรบลาสต์ซึ่งเข้าสร้างคอลลาเจนออกเนี่ยนะ
อืม
เอาเซลล์ทั้งหลายออกเราจะเห็นโครง ใยของที่เป็นเส้นใย
เป็นตะข่าย
เป็นตะข่ายนะครับแล้วเนี่ยคือตะข่ายที่ทำให้ผิวของเราแข็งแรง
อ่า ครับ
ถ้ามันโดนทำลาย
มันก็จะหย่อน
อะไรเกิดขึ้นล่ะอ่าครับถึงจะอ่าใช่ตัวทำลายเครือข่ายตรงนี้
ขาด เราก็ไปขจัดไอ้ตัวทำลายนี่ออกไปซะ
เพราะฉะนั้นเราก็มีสารธรรมชาติ
อ่า
ไปป้องกันการทำลายตรงนี้ซะ
คือถ้า
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ใครอยากจะรู้ว่าผิวเราเสียแมทริกยังไงเนี่ย
อืมอืม
ดูเสื้อผ้าที่ซักบ่อยๆ
ครับ
ครับ
เพราะผ้าเราก็เป็นแมทริก
ครับ
ใช่ครับ
นะมันเป็นการสานขวาน
ใช่ครับ
รูมัน
สานตรงสาน
ใช่ครับ
จะถ่างขึ้น
ขวานสานตรงแล้วก็เสร็จแล้วมันก็จะถ่างขึ้นเพราะว่าตรงนี้มันแปลว่ามันกำลังถูกทำลาย
ครับเพราะฉะนั้นมีทั้งการสร้างเพิ่มขึ้นมา
อืม เออ
แล้วก็มีทั้งชะลอการทำลายผมไม่ไม่คงจะไม่สามารถบอกว่ามันหยุดนะคือคือต้องชะลอการทำลายของแมทริกซ์
เออ เออ
เพราะฉะนั้นผิวพรรณของเราก็จะ
อืมโอ้โหนี่นี่ผมทึ่งมากๆเลย
ไม่แปลว่าเขามีสองกองทัพ
ครับ
อ่า
กองทัพหนึ่งเนี่ยมาทำหน้าที่สร้างอยู่ข้างใน
สร้าง
อีกกองทัพหนึ่งเนี่ยยืนยามอยู่ข้างนอก
ป้องกัน
ป้องกัน
ครับ
เออ
แต่ว่าบังเอิญเนี่ยป้องกันได้บ้างไม่ได้บ้างในลักษณะที่ว่าบางทีก็เผลอหลับนิดหน่อยเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกมันไม่หมดไปแต่
ครับ ครับ ครับ
อืม
มันชะลอได้ก็แปลว่าตอนที่ตื่นมามันก็ไม่มีใครทำอะไรเราเ
เออ
ครับ
พราะเผลอหลับยามหน่อยก็มานิดนึงอะไรอย่าง
ก็มานิด
ครับ
เงี้
นึง
ครับ
ยประมาณอย่างนั้น
เออ
ครับ
นะครับ
น้อยนะฮะที่จะมีคนอธิบายหลักการการทำงานของผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเรื่องความสวยความงามแบบนี้
คือบังเอิญผมเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วอย่างที่ผมบอกเวลาจะอธิบายมันต้องอธิบายให้แก่นลึกถึงเข้าไปว่ากลไกมันเป็นอย่างไรนะจริงๆตอนที่เราแสดงประสิทธิภาพตรงนี้
อืม เออ เออ
ก็โอ้ย แป๊บเดียวเหี่ยวหายไปเลยนะ
อืม
ก็เลยเขาก็เลยเป็นทำสโลเป็นสโลแกนเล่นๆแป๊บเดียวเหี่ยวหาย
ใช่ผมเห็นมีคนโพสต์ลงไปใน Facebook ใน Twitter เนี่ยเต็มไปหมดเลย
ก็นี่ไง
อาจารย์ครับ ผลิตภัณฑ์นี้เราจะได้ใช้กันเร็ววันนี้ไหมครับ หรือว่าจะไม่ไร
ก็ตอนนี้ก็มีแล้วครับ
มีออกจำหน่ายแล้ว
ครับผมว่าทุกคนนะฮะจะต้องจะต้องทึ่งผมต้องเรียนว่า
อืม อืมฮึ
ไม่ใช่เพียงเพียงเพียงพอใจ
ครับ
ผมว่าก็จะต้องทึ่งนะครับเพราะอย่างที่เราแสดงกับ สมาชิกของเรา
อืม
เขาทุกคนก็ตกใจกันหมดมันเป็นไปได้ยังไงอย่างนี้นะครับ
ครับ คือก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าหลักการที่อาจารย์อธิบายไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นเชิงวิทยาศาสตร์
แล้วก็ ครับ
แต่รับรองได้ว่าหลักการเหล่านี้เนี่ยเป็นหลักการที่สากลเขายอมรับ
ครับ
แต่ไม่ค่อยมีคนมาอธิบายแบบนี้
เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่กล้าอัด หรือเพิ่มสารที่สร้างคอลลาเจนและหยุดการสร้างหยุดการทำลายสร้างทำลายคอลลาเจน เท่ากับที่เราใส่เข้าไป
อืม
เพราะสิ่งที่เราทำที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสกัดเองในห้องแลบของเรา
อืมทั้งหมดนี้ได้รับการรับรองถูกต้อง
เพราะนั้น ถูกต้องครับไม่มีปัญหาครับไม่มีอันตรายครับ
ไม่เป็นอันตรายใดๆทั้งสิ้นอืม
ส่วนไอ้ไอ้เรื่องความสวยความใสอย่างอื่นมันก็เป็นธรรมดาทั่วไปเรื่องของการลดฝ้าหรือว่าผิวเนียน
ครับ
อาจารย์ก็ทราบผู้เชี่ยวชาญคนนี้ก็ทราบว่ามันมีเยอะ
อืม <laughs> จะไปจะไปไหนรอด
ก็ถึงบอกไง
อ่า
บอกว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องแก้เหี่ยวหรือว่าหน้าเนียนใสเนี่ยนะคะ
ครับ
จะมีหลายยี่ห้อเขาจะลุกขึ้นมาบอกว่า me too
อืม
ครับ
ฉันก็ทำได้
ครับ
ฮะ
แต่สิ่งที่อาจารย์ทำและให้ดูสาธิตตรงนี้บอกได้เลยปัญหาตรงนี้แม้แต่เครื่องมือศัลยกรรมที่มีปัจจุบัน
ครับ
อืม
ก็ไม่สามารถทำให้ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นครั้งหน้านี่ผมก็จะไม่เห็นอาจารย์เสรี
ที่
ในแบบนี้แล้วใช่ไหม
อาจารย์ เห็นน้องชายอาจารย์เสรี
<laughs> เอาละครับวันนี้เวลาของรายการครับต้องก็หมดลงแล้วนะครับ ในช่วงนี้ต้องกราบขอบคุณท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์มากครับขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Asainlife Serum and Cream B Tox Formula ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์วิริยะจิตรา โทร ศูนย์ สอง หก สี่ หก สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์